ลูกสูบ art ปรับเปลี่ยนใหม่สวยถูกใจกว่าเดิมนะครับทำไมผมถึงพูดอย่างนี้นะครับ วันนี้เราเปิดคลิปแบบ เร้าใจนิดนึงนะครับสำหรับลูกสูบ art นะครับว่า เขาได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับ ตัว บรรจุภัณฑ์ ของเขานะครับให้สวยงามแล้วก็แข็งแรงกว่าของเดิมนะครับแต่ว่าคุณภาพก็ยัง ดีเหมือนเดิมนะครับเผื่อใครที่กำลังนะครับไปดูลูกสูบแล้วเขาหยิบกล่องที่เป็นรูปแบบใหม่มาบางคนยัง ดูแบบรูปแบบเก่าอยู่ว่าเฮ้ยพอรูปแบบใหม่มาปุ๊บก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันใช่ art แท้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับวันนี้เราก็เลยนะครับพาเพื่อนๆมาดูว่า ลูกสูบ art เนี่ยตอนนี้เขาปรับปรุงปรับรูปแบบให้มันเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อจะให้ สวยกว่าเดิมแล้วก็มีรูปร่างหน้าตาที่ดีกว่าเดิมเหมือนกับแต่งรุดทาปากมามันก็สวยขึ้นเนาะนะครับผมก็ว่ามันสวยขึ้นนะเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าไอ้รูปแบบอันเก่าและอันใหม่มันมันแตกต่างกันยังไงนะครับแต่ว่า คุณภาพแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนเหมือนเดิมเดี๋ยวไปดูเลยว่ามันเป็นยังไงครับผม ตัวอย่างวันนี้นะครับก็คือเป็นลูกสูบของ Vigo นะครับ รหัส หนึ่ง เค ดี นะครับเป็นไซส์หนึ่งร้อยนะครับอันนี้ถ้าเป็นโฉมเก่าก็จะกล่องประมาณแบบนี้เนาะนะครับก็จะเป็นกล่องลายขาวน้ำเงินนะครับแบบนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูข้างในนะครับ นี่คือลูก Vigo นะครับไซส์หนึ่งร้อยนะครับผมเป็น อ่า art ญี่ปุ่นนะครับนี่ข้างในก็มีสีลูกบรรจุมาเหมือนเดิมนะครับ ก็ตามสโลแกนครับมีอะไรแถมก็แถมหมดนะครับมีสลักมาให้นะครับแล้วก็ลูกสูบก็มีสีลูกแบบนี้นะฮะ ทีนี้ที่ผมบอกว่าเปลี่ยนใหม่นะครับโฉมใหม่นะครับใช้ไรกว่าเดิมนะครับเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมปิดอันนี้ก่อนนะ สักครู่หนึ่งนะครับ โฉมใหม่ก็คือนะครับ นี่เลยนี่ปึ๊บนี่ โฉมใหม่ก็จะเป็นกล่องแบบนี้แล้วนะครับนะฮะ art ฮะ Made in Japan เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าทำกล่องขึ้นมาใหม่นะครับก็ใช้ไรกว่าเดิมนะครับสวยงามกว่าเดิม นะฮะนะฮะ แบบนี้นะครับอันนี้คือโฉมเก่านะครับอันนี้ก็คือโฉมใหม่อันนี้ก็เป็นลูกสูบนะครับวีโก้เหมือนกันนะครับเป็นแต่ว่า เป็นไซส์ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับรหัส หนึ่ง เค ดี ก็คือ วีโก้ สามพัน นั่นเองนะครับไซส์ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ก็คือ ไซส์ ห้าสิบ ไซส์ ร้อยนะครับใน วีโก้ สามพัน art ทั้งคู่นะครับแต่ว่าเป็น อ่าเปลี่ยนแพ็กเกจมาใหม่นะครับให้แลดูสวยงามกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวแกะข้างในของ ไซส์ ห้าสิบ ให้เพื่อนๆดูนะครับก็ มีลูกสูบสี่ลูกแล้วก็สลักแถมอีกเหมือนกันนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูเนื้องานสักนิดนึงนะครับ สวยใสนะครับสไตล์ art นะครับ Made in Japan นะฮะก็เอามาฝากเพื่อนๆไว้นะครับเผื่อใครที่กำลังอ่างงๆอยู่ว่าเฮ้ยทำไม ไม่เหมือนเดิมครับกลัวว่าจะเป็นเกรดไหนอะไรอย่างนี้เนาะวันนี้เราก็เลยมาเฉลยข้อข้องใจว่า art เปลี่ยน packing ใหม่นะครับจะได้มีความสวยงามฝ่าเดิมครับก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ฝากเอาไว้สำหรับใครที่นึกถึงอะไหล่เครื่องก็ ฝากเอาไว้นะครับสามารถทักเข้ามาถามได้ก่อนนะครับอยากรู้อยากอะไรเราก็ สามารถตอบคำถามให้เพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับลูกสูบ art เปลี่ยน packing ใหม่ครับผมขอบคุณครับ